บ้านท่านหญิงเป็นหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชื่อของชุมชนนี้ตั้งขึ้นเป็นอนุสรณ์แด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตที่เคยทรงรับใช้ใต้เบื้องพยุคลบาทล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ในการทรงงานพัฒนาในพื้นที่แถบนี้ และในที่สุดเมื่อ สิบแปด ปีก่อนรอยพยุคลบาทก็ได้ยาตรามาที่นี่
ในครั้งนั้นกลุ่มแม่บ้านชาวบ้านท่านหญิงได้ขอพระราชทานการฝึกอาชีพทอผ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชสาวนีให้ตั้งศูนย์ศิลปาชีพนี้ขึ้นและเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาชีพเสริมที่พระราชทานในครั้งนั้นได้กลายเป็นอาชีพหลักของหลายต่อหลายคนจนถึงทุกวันนี้
นอกจากอาชีพพระราชทาน การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นยังสร้างความเปลี่ยนแปลงหลายด้านแก่ชุมชนนี้ ติดตามในตอนหน้าครับ บ้านท่านหญิง อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นชุมชนเล็กๆในพื้นที่ห่างไกล มีผู้อยู่อาศัยไม่กี่ครัวเรือน เส้นทางสัญจรสู่ชุมนุมอื่นมีทางเดียว คือการเดินเท้า แต่หลังการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่นี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บ้านท่านหญิงก็เปลี่ยนไปจากเดิม
ป้าประภัยเป็นหนึ่งในคนรุ่นแรกๆของหมู่บ้านนี้ ป้าประภัยจดจำได้ดีว่าการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรและศูนย์ศิลปาชีพพระราชทานได้ค่อยๆนำเอาสาธารณูปโภคและการพัฒนาที่จำเป็นมายังหมู่บ้านช่วยเปลี่ยนทางเดินในป่ารกให้เป็นถนนจนวันนี้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามอัตภาพ
นับเป็นโชคดีของชาวบ้านท่านหญิง จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ ที่รอยพยุคลบาทได้ยาตรามาเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านห่างไกล ให้เป็นชุมชนที่สุขสงบอย่างสมบูรณ์
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด